สวัสดีเรามาต่อกันนะครับ นี่คืออะไร คงไม่เจอบอสหรอมั้งซึ่งลงมา ไม่ได้เจอใคร งั้นก็เอาไป เอาดาบมาก่อนเฮ้ย ได้อาวุธปืนไฟเรามาแล้วนี่หว่า เรายังไม่ได้ไปตีมีดเพิ่มเลย จับไปได้แล้วมั้ง ทหารพวกเราเหรอ ต้นอะไร เรานึกว่ามาเจอบอสทั้งนี้เรามา ต้นไม้ใหญ่นี่อันนี้เด็ก เก็บก่อนได้เปรียบเก็บก่อนได้เปรียบ อะไรวะ แข่งกับโบงหรือเปล่าโบง เทพเจ้า ปล่อยมันตีกันไปก่อน ข้างหลัง เรื่องด้วยเลย พุงกับพุง โอ้ย
มีทูเลย
ชื่ออะไร
ห้าหนึ่ง
มันออกเลย
หกสามกับหกห้า ว่าแล้วรถมอเตอร์ไซค์เวลาคันสกูปปี้ทุกทีเลยถ้าเอาไปทำอะไรเกี่ยวกับ มันออกทุกที หกสาม มีปืน
จิว ห้าสามหกสาม
อ้าว
ไม่ได้ซื้อดอกไม่ได้ซื้อจักบาทคืออันไอ้กุ้งยังมากินข้าวด้วยพรุ่งนี้มันจะไปอยู่กรุงเทพ สามสิบหกวันครบเรื่องงาน
ผักคุยอะไรตรงนี้หรอ
เดี๋ยวถุงข้าวไว้เลยทำอะไรกิน ก็จะไปอยู่กรุงเทพนะ
ทำอะไรนะคุณก็ตก ตามน้ำพริกปลาทูไข่
ก็นั่นแหละแค่นั้น ตรงนี้ศาลเจ้าแล้วก็อยู่ใกล้หน่อย เอ๊ะ นี่มันศาลเดิมเรานี่หว่าทำไมมัน ผุพังขนาดนี้ อือหือ โอ้โหมึงใช้ท่าอะไรเนี่ยมุกคักนุกยิกนี่นะ กูลืมดูเลือดเลยฟันเกินไป
ดูดูท่านอนนี่
พุ่งมาเรียกทำเป็น เขาเรียกกันหน้าต่างคือ เห็นเรียกทีหนาที
เลยกุ้งไปไหน
ไปบ้านก่อนเดี๋ยวมา มากินข้าวด้วยว่าจะไปกรุงเทพเขาบอก เออให้น้องได้งานทำ คืนค่าซะ แม่ ของแค่นี้หวงแค่นี้เอามาให้ข้า หิน ซูเปอร์คิวชั่น เซฟใหม่ก่อน เราเล่นแบบเอ้าเฮ้ยผิดช่อง ได้ไปตีดาบด้วยเพื่อเราตีดาบได้ ตีดาบได้เพิ่มหรือยัง เลเวลอะไรหนึ่งอัน ลง ทำไมไม่เดินเนี่ยกดก็ไม่ลง ไม่ได้ ใส่อะไรเข้าไป ปอยหุงยัง พ่อบอยหนูหุงสามแก้วทำไมไม่หุงล่ะ ไป ดาบดูดเลือดข้าเพิ่มเป็นขั้นแปดแล้วทีนี้ ก่อนสู้อันนี้ก่อน ไปแวะดูประตูบนก่อนมีอะไร เปิดได้หรือเปล่า ลองนี้นะ อีกแล้วเสียงข้าเองอีกแล้ว เฮ้ยกดอะไรผิดทำไม อื้อหือไม่อะไรเนี่ย เอากดผิดอีกป่าเลย โอ้โห โคตรโมโหเลยเนี่ยเปลี่ยนอาวุธเองอีกแล้ว ของกำลังมันเลยโอ้โห รอเราอยู่ในนี้นี่เอง ร่างของเรา ไม่เคยสนใจคำพูดคนนะ อืมคราวนี้มึง เอ้ยเปลี่ยนอาวุธเองนั่นแหละ วันแบบสุดๆไปเลยสุดๆกันไปเลย เรียบร้อย เข็มเล่มสุดท้ายหรือเปล่า เจ้าให้เข็มเล่มสุดท้ายข้ามาเหรอ ขอบคุณเจ้ามากนะ ชิงกุลุโตปุกกิกกุไก่มานั่งรอข้าอยู่ตรงนี้ ข้าชอบใจมากเจ้าดวลกับข้าได้สูสีเพราะเจ้าคือร่างของข้า รอบแรกข้าไม่เปลี่ยนดาบเอง เจ้าคงเรียบร้อยครับแหละ นะคลิปนี้เราจะไว้เท่านี้ก็พอได้ พักผ่อนสักหน่อยครับ หัวแดง แรงฤทธิ์